หนีลูกเที่ยวคลิปนี้ พบกับการรีวิวเต็ม Galaxy Macau พาไปตะลุยดูอภิมหา Entertainment Complex ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียบ่อนทุกแห่งทั่วโลกไม่มีแบบนี้
ทั่วโลก
รับประกัน พาดูทุกๆโซน ตั้งแต่โซนสวนน้ำ โซนช้อปปิ้ง โรงแรม รวมถึงโซน วี ไอ พี ที่น้อยคนนักจะได้เข้าเห็น ไปเที่ยวพร้อมๆกันเลยจ้า รอบนี้นะครับ Galaxy Macau นะครับ รีวิวเต็ม Galaxy Macau เนื่องจากรอบนี้นะครับ ได้รับเชิญเป็น Hotel Guest กับ Galaxy Macau นะครับ นี่ ก็นอนฟรีครับ มีรถลีมูซีนรับ จ่ายเงินสิ มันเสียเงินมาทำไม ใช่ไหม เราต้องเฮงเฮงเฮงอันนี้คือ
ตัวนี้จะเป็นตัวดำแล้วก็ปกติแถวจะยาวมากครับ
อ๋อ โยชิโมริเทปันยากิ
ใช่ครับเรียกว่าอย่าง
ในที่สุดก็เจอร้านคาไบร้านนี้นี่นะครับ มันก็มีดีลกับทางแอร์เอเชียคือถ้าบินจากดอนเมืองมาลงที่มาเก๊านี่นะครับ หางตั๋วนี่เอามาแลกช้าได้ที่นี่นะ โซนพลาซ่านี่ก็มีไฮแบรนด์ สตรีทแบรนด์ก็มีไฮแบรนด์ก็มีมีครบเลย ก็ว่าสังเกตว่าเวลาผมเข้ามาที่นี่แล้วอ่ะกลุ่มคนจะต่างจากที่โรงแรมอื่น
ครับ
ที่นี่เนี่ยจะเป็นกลุ่มวัยรุ่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
กลุ่มวัยรุ่นแล้วก็กลุ่มเด็กเยอะมาก
ของเราจะไม่อินกับการขายทัวร์เลย ห้องพักเราจะไม่ให้ทัวร์เลย ซึ่งบางโรงแรมบางคาสิโนเขาจะไปขายให้ทัวร์ ถ้าเกิดพี่ไปโรงแรมไหนที่เห็นทัวร์เดินถือธงเยอะๆครับเขาจะอยู่ในในในแพ็กเกจของเขา
เขาเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนเหรอคะ
เนี่ยใน hall เนี่ยครับ
อ๋อเขาเล่นกี่โมงอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวของเราของเราสร้าง arena
อ๋อ
ซึ่ง arena ตอนนี้ที่จริงตัวเก่าที่ใหญ่ที่สุดมีหมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันที่นั่ง ของเรามีเป็นหนึ่งหมื่นหกพันละ ก็คือกลายเป็นตัวใหญ่ที่สุดในในเอเชีย
ถ้ากับตอนนี้มีทั้งหมดกี่เฟส
มันเพิ่งเปิด
ฮะ
ทั้งมีกี่เฟสนะหกเฟส
อ่า ตอนนี้จะมีสี่ครับ
สี่เฟส
เฟสที่สี่แต่จริงๆ ในอนาคตจะต้องมีถึงหกห้าหกเลยครับ
แล้วตอนนี้โรงแรมทั้งหมดเนี่ยมีอะไรมั่งนะครับ
มี Galaxy ก่อนนะครับ ตัวเฟสแรกจะเป็น
Galaxy
Galaxy
อ่า
แล้วก็มี Okura
Okura
ครับ แล้วก็ Marriott
Marriott
เสร็จแล้วก็มีอ่า Banyan Tree Ritz Carlton แล้วก็ Raffles นะครับ แล้วตอนนี้แล้วก็มี
Andaz
Andaz ใช่ครับ แล้วก็จะมีอีกสี่โรงแรมที่จะขึ้นมาเพิ่ม
โอ้โห อีกสี่โรงแรม
จริงจริงๆได้ยินเป็นหกแต่เขายังไม่เฉลย
อลังการมากอ่ะ
ใช่ครับ
ถ้ากับสิบ
ใช่ครับ
สิบเครือโรงแรมทั้งหมดอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ใช่ครับจะเยอะที่สุดใช่ครับ
โห เอาจริงที่นี่มาที่ที่เดียวครบเลยนะ
ครับ
ครบ Entertainment คือห้องประชุมหรือว่ามีศูนย์แสดง อ่าพูดง่ายๆจัดคอนเสิร์ตจัดอะไรต่างๆได้หมดเลย และด้วยสเกลโรงแรมระดับนี้กี่พันห้องเนี่ย ดีไม่ดีเกือบถึงหมื่นห้องเนี่ย นี่ถือว่าเป็นการมาครั้งแรกในรอบ หก ปีนะฮะสำหรับการมา
นานมาก
Galaxy มาเก๊า
ไหนๆจะถ่าย vlog ไปแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ด้วยอันหนึ่งตรงนี้เป็น
มีอะไรครับ
วี อาร์ Zone ครับโซนสำหรับสำหรับ
อ๋อวี อาร์ Zone เหรอ
วี อาร์นิยายเรื่องจีนครับ
เกม
story ความรักของผู้หญิงคนหนึ่งที่รักเทพเจ้าแล้วก็อสูร
ดูฟรีไหมหรือว่าเสียตังค์
อ่าตัวนี้เสียครับ แต่จริงๆแล้วตอนนี้ยังเป็นเวอร์ชันภาษาจีนอยู่ ที่มันจะ peak ก็คือสำหรับลูกค้าบางท่านที่บางทีแบบว่าอยากอยากจะมาตรงเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆแต่งชุดคล้ายๆจอมยุทธ
อ๋อให้มาแต่ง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 ตัว
อ่าแล้วแล้วแล้วข้อดีของเขาก็คือว่าเดี๋ยวมันจะมีชุดที่ที่เราสามารถเข้า แต่งตัวได้ภายในโรงแรม
อ๋อ มาจำลองตัวเองให้ไปอยู่ในหนัง
ใช่ครับจะเป็นฮ่องเต้จะเป็นจอมยุทธจะอะไรได้หมด
อันนี้คือโซน วี ไอ พี ของทางคาสิโน
ใช่ครับซึ่งที่มาใช้บริการได้จะเป็นห้องพักผ่อนนะครับ
ของ Galaxy โอ้มีพูลมีอะไรต่างๆ โอ้ยมีโบลิ่งด้วยฮะ
ใช่ครับ
มีโบลิ่ง มีกอล์ฟ simulator
ใช่
โอ้โห จริงๆ มันมีให้ครบมากกว่าที่คิดนะ โอ้อันนี้ถือว่าเป็นคาสิโนที่แฟร์มากๆเลยนะครับ
ได้เดี๋ยวผมพามา
คืออนุญาตให้แบบถ่ายได้บางส่วน แต่ข้างในตรงที่จุดที่เล่นกันข้างในนั่นคือห้ามถ่าย
อันนี้จะเป็นร้านตัด
มีร้านตัดผมด้วยนะฮะ True Fit and Heal สปา มีสปานะฮะ อันนี้โซน วี ไอพี
เรา
นะฮะ
ครับ
มี Movie Room ด้วย
ชม
โอ้โห อันนี้นี่สุดยอดจริงๆเลย มีโรงหนังส่วนตัวด้วย
ครับซึ่งความพิเศษของโรงหนังนี้ก็คือว่าลูกค้าจะได้ชมหนังที่ชนโรงอยู่
โอ้ ชนโรงด้วย
ใช่ครับเช่าส่วนตัวแล้วครับ
เป็นไง
สั่งอาหารเข้ามาทานได้ดื่มได้ปาร์ตี้ได้
โอ้โห ปาร์ตี้ได้ทุกอย่างคืออยู่ในนี้นะฮะ แต่เสียดายคือหนังเป็นภาษาจีนนะฮะ
ครับเราเราเราแค่ดูแค่การ
ทั่วโลก
บ่อนทุกแห่งทั่วโลกไม่มีแบบนี้ รับประกันไม่มีแน่นอน
แนะนำนะคะ ใครอยากเล่นอยากลองต้องมาที่นี่
เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมพา ไปดูทางนู้น
Responsibility playing นะครับ Gamble นี่มันต้องแบบเล่นแบบมี limit นะครับ จากคาสิโนออกมาตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรม Raffles นะฮะ ซึ่ง Raffles นี่ก็คือ ห้า ดาว ยอมนะฮะ ยอม ยอมในความเวอร์วังอลังการนะ ยอม สุดๆ อ๋อ นี่คือ The Crystal โคมไฟที่ทุกคนเป็น rendezvous นะฮะ เวลาเขานัดพบกันจะนัดพบกันตรงนี้จำนวนร้านของ food court อาจจะยังไม่เท่าที่ Venetian แต่ร้านน่ากินกว่าใช่
แต่ร้านน่ากินกว่า
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราเบื่อที่นู่นแล้วก็ไม่ไม่แน่ใจ เพราะไปทีไรก็ไปแต่ที่นู่น
น้อย น้อยแต่เน้นน่ากิน
เออ อันนี้โซนของโรงแรม Galaxy เลย ระยิบระยับระยิบระยับ
ที่นี่เขาเน้นความหรูหรา
ใช่ เน้นความหรูหรา ไอ้ที่นี่เน้นจะพวกคริสตัลวิงวังวิบวับ น้ำพุน้ำตก และก็ถึงเวลานัดนะครับ คุณแม่ วันนี้เราจะกินร้านที่ชื่อซูชิ คิโช by มิยากาวะนะครับ เป็นโอมากาเสะนะครับ สามดาวจากญี่ปุ่น โอเค นี่นะครับ เมนูก็จะเป็น appetizer ก็จะเป็นฮอกไกโดโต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 ซูชิ มีไว้โอ้ ที่นี่มีบอกด้วยว่ามีอะไรให้กินบ้างนะ มีอูนิของโปรดแง้วด้วยนะฮะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย นี่ทามาโกะ นี่นะครับ เลือกสาเกเขาก็จะมาให้เลือกจอกนะฮะ เราก็จะเลือกจอกแบบนี้นะฮะ โอเคฮะ โดยรวมแล้วตอนนี้เนี่ย so far so good โรงแรมนี้เป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวขอนอนคืนนี้ก่อน ขอวัดที่ที่นอนก่อน
วัดที่ที่นอนใช่ไหม คะแนนส่วนใหญ่อยู่ที่ที่นอนนะ โอเค
ใช่แต่ก็คือโดยรวมตอนนี้นี่เอนมาทางนี้นะ
เอ็ดมาทางนี้เลย มาแล้วฮะ อันนี้ไม่มีแตงกวา สรุปอันแรกคือหอยนะฮะ
จากฮอกไกโด
หอยใช่ไหม ใช่จากฮอกไกโด
อืมอร่อยมาก อืมอร่อย
ที่สอง grouper นะครับปลาเก๋า นี่ นี่นะฮะ
เขาบอกว่าอันเนี้ยเป็น green onion นะ กินยังไง
กรีนนี่นี่นี่อร่อยมาก
อืมอร่อยมากเป็น
อร่อยมากอร่อยมาก
เป็น
นี่นะฮะ เป็นอูนิ tomato jelly นะฮะ อันนี้แหละที่อยากกิน abalone นะฮะ ไอ abalone นะฮะ นี่เขาบอกว่าซอสจะ creamy มากนะฮะ อืม อืม อร่อยเลย
อืมอร่อยมากค่ะ อร่อยมาก จริงอร่อยโป๊อร่อยมาก ไอโป๊ไม่กินตับ แต่ไม่มีกลิ่นตับเลย
ไม่มีเลย ไหนเป็นไงหน้าตาเป็นไง โอ้โห นี่ครับ อุนิ อุนินะ ของโปรด ของแง้ว
ชอบมากไม่อยากกินเลย ขออีกสองถ้วย
อืม อร่อยมาก อันนี้สำหรับคนไม่กินเอี่ยนนะฮะ
ใช่ไม่กินปลาไหล
ไม่กินปลาไหล เอี่ยนนะฮะ เอี่ยน
ปลาอะไรนะ
อันนี้คำแรก ชิโรอามาได
คำแรกเลยอ่ะ
อ้าม ซีอิ๊วนี่ฮะปลาไหลนะฮะ เอี่ยนนะฮะ
ซีอิ๊ว
เอี่ยน
เป็นไงคะ ทำไมต้องตาเหลือก
อร่อย นี้นะฮะ เป็น จานพิเศษคือ อูนิสองสายพันธุ์บาฟุนกับมุราสกิ
เราจะกินมูราซากิก่อน
ของแถมจากเชฟ มุราสกิจะ creamy creamy หน่อยนึง จะ creamy กว่าบาฟุน มุราสกิจะแพงกว่าบาฟุน เป็นไงครับ
อร่อยมาก
เป็นไงบ้าง
เหมือนกินไอติมเลยอะ
เหมือนกินไอติมเลยใช่ไหม ลองกินรีมิกดิผสมกันสองคำพร้อมกัน happy มือ meal นี้มากเลย happy มาก นี่นะครับก็เท่ากับหัวละ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ มีสาเกอีก เหยือกละห้าร้อยก็คือพันหนึ่งมื้อนี้ก็ หมื่นสองพัน นะฮะ หมื่นสองพัน เหรียญโอ้ราคารุนแรงเหมือนกันนะ ห้องออกจะแนวเล็กกว่าที่เวเนเชียนิดนึงอุ๊ยอ่างโอเค มี shower shower นะครับ แล้วก็ amenity ข้างในเป็นคาแรงหมดเลย คาแรงคาแรงคาแรง นี่ amenity ที่มีให้ dental kit โน่นนี่นั่นนู่นนู่นนู่นนะฮะสำคัญที่สุดคือห้องนี้ โอ้ สวรรค์ชัดๆ นี่แหละสวรรค์ ในที่สุดมามาเก๊าแล้วเราก็ได้แล้วนะฮะ ที่ฉีดตูดนะฮะ นี่เลย ชักโครกแบบมีที่ฉีดตูด ผ่าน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 อย่างแรงผ่านมาก แต่ที่ชอบจริงๆเลยที่นี่เขาก็มีอันนี้ให้นะเขาละเอียดมากเลยมีที่มีสายชาร์จให้ด้วย และ signature ของที่นี่เลยก็คือเลือกหมอนครับ อยากได้หมอนแบบไหน หมอนแบบแข็งแบบ firm แบบอ่อนแบบ soft เมื่อวานฝนตกมองออกไปไม่เห็นวิว อันนี้คือวิวโดยรอบ ด้วยความที่ตัว Galaxy เองเนี่ยเอ่อ มีการจัดวางตัวโรงแรมไว้รอบๆ ส่วนกลางซึ่งเป็นพื้นที่คาสิโน แล้วก็เป็นพื้นที่ของ pool ของสระว่ายน้ำ ก็จะมีเนี่ยหนึ่ง Ritz Carlton นะฮะ มี Banyan Tree มี Okura แล้วก็มี Galaxy Galaxy จะอยู่ตรงนี้นะฮะ วนไปรอบก็จะเจอ Raffles วนไปอีกรอบหนึ่งก็จะเจอ Marriott บอกโซนนี้จะเป็นโซนสร้างคลื่นเทียมคลื่นเทียม อันนี้สิ่งที่เขาเคลมว่าเป็นเอ่อ longest pool เป็นสวนน้ำวนที่ยาวที่สุดในเอเชียนี่นะฮะ เดี๋ยวไปดูของจริงกันดีกว่า คลื่นเทียมก็จะสร้างมาเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ ไม่ได้มีตลอดเวลา โหเขาเล่นทำเป็นหาดทรายมาอยู่บนบนโรงแรมเลยอะ แล้วโรงแรมก็มีหลายเครือ confirm ว่าน่ามามาก ต้องมาเล่นน้ำแล้วต้องพาเด็กๆมาเล่นน้ำเลยเนี่ย คืออย่างที่เห็นของ Galaxy Macau เนี่ยต้องยอมรับเลยว่านี่คือ Entertainment Complex ของแท้ สามารถจัดทุกสิ่งทุกอย่างได้ครอบคลุมมากเลย มีจัดงานคอนเสิร์ต มีโซนที่เรียกได้ว่าเป็นโซนศูนย์รวมความสนุกสนานความ entertain ต่างๆ มาไว้ที่นี่ นี่สนับสนุนมากๆเลยนะ ให้เมืองไทยทำอ่ะ เพราะว่าอย่าไปพูดถึงแต่เรื่องว่าคาสิโนหรือว่าบ่อนเลย พูดถึงเรื่องว่ามันสามารถดึงดูดคนได้มหาศาล เพราะว่ามี activity มีอะไรต่างๆ คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สร้างขึ้นมาแล้วก็รับคนได้เยอะ รองรับกิจกรรมต่างๆได้เยอะ ดีมากๆ ไม่น่าเชื่อเลยว่าโซนเหล่านี้เนี่ยนะ มันจะอยู่ข้างบนตึกอะ บนตึกจริงๆเลยอะ โอ้โห เขาต้องออกแบบมาดีแค่ไหนอะ สระว่ายน้ำ อภิมหาสระว่ายน้ำขนาดเนี้ย มีทั้งคลื่น มีทั้งสวนน้ำ มีทั้งอะไรต่างๆ ตั้งอยู่บนตึกอะ บนอาคารนะ ข้างบนคาสิโนอะ โอ้โห ยอม แล้วก็มีโรงแรม เจ็ดแปด โรงแรมอยู่ล้อมรอบ สำหรับคนที่มาพักที่ Galaxy Macau นะครับ แค่ยื่นบัตร คีย์การ์ดเข้าไปแต้มเข้ามาก็สามารถเข้ามาใช้โซน activity ต่างๆ ข้างบนนี้ได้ฟรีนะครับ ฟรี อีกหนึ่งร้าน recommend ของที่ Galaxy นะครับ คือ Laurel Group เนี่ย ร้าน Laurel Laurel Restaurant ก็จะเป็นอาหารจีน Cantonese เป็นซีฟู้ดอู้น่ากินมากเลย อันนี้เป็นร้านที่ทางคุณแมทธิวนะครับ ผู้ดูแลที่นี่แนะนำตายละกินหมดไหมเนี่ย
โปรโมชั่นนะเฟอร์โอ้เฟอร์หัวกุ้งใหญ่มาก
เดี๋ยวให้คุณแม่ช่วยสรุปความแตกต่างระหว่างโรงแรม Galaxy Macau กับ Venetian Macau หน่อยครับ เครือเครือแซนกับเครือ Galaxy อันไหนมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง
ข้อดีของ Galaxy ก็คือห้องสะดวกครบ มีความละเอียดใส่ใจ ความความเป็นญี่ปุ่นอะเนาะ Okura มันคือญี่ปุ่นอะแล้วมันมันเออมันละเอียดมากมันเหมือนคิดมาแล้วอะ
อ่า อ่าแล้วสถานที่อ่ะ
เหมือนคิดแทนสถานที่ดีนะอาหารอร่อยให้เลือกเยอะ
ของกิน อืม
หลากหลายแล้วก็ดูความเป็นความเป็นวัยรุ่นมากกว่าอันนี้คือชอบ
อืม สำหรับข้าพเจ้าเวเนเชียนนี่คือที่ดีกว่าคือระบบน้ำระบบน้ำดีกว่าเปิดน้ำอ่างอาบน้ำนี่คือแรงมากแต่ไม่มีที่ฉีดตูด
เฮ้ยแต่เวเนเชียน ไม่มีที่ฉีดตูดเออ
แล้วก็ห้องที่เวเนเชียนจะกว้างกว่าส่วนของกินเออที่นี่โอเค Galaxy โอเคเวเนเชียนก็โอเคเหมือนกันแต่ด้วยความที่ไปบ่อยแล้วเลยเบื่อแต่ความโออาหรูหราอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องยกให้เขาจบคลิปกันแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บุยบุย